สวัสดีครับ เราเคยใช้ Microsoft Word ในการทำแบบฟอร์มอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่นะครับ และทีนี้นะครับแบบฟอร์มโดยปกติมันก็จะเป็นให้กรอกชื่อนามสกุลอีเมลอะไรทั่วไป รวมถึงมีการให้ ผู้ใช้สามารถติ๊ก bullet เอาไปได้ ติ๊กว่าต้องการใช้บริการอะไรสมมุตินะครับ แต่ทีนี้คือแบบฟอร์มอันนี้ถ้ามันปริ้นไปเป็นกระดาษ เราก็สามารถใช้ปากกาเขียนหรือปากกาติ๊กได้ นะครับ แต่ทีนี้ครับเราจะทำแบบฟอร์มอันนี้ให้มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ เพื่อประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถอ่านได้ง่ายขึ้น ความผิดพลาดมันก็จะน้อยลง นะครับ เพราะลายมือแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน นะครับบางทีก็อ่านผิดอ่านถูกบ้าง นะครับ ทีนี้เราก็เลยมาจะใช้ ฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์อันเนี้ย ในการกรอกข้อมูล แต่ปัญหาครับ ช่องเทคอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ ปัญหาจะอยู่ที่ช่อง สี่เหลี่ยมพวกนี้ครับ เราจะทำยังไงครับ ปกติ เราก็ต้องไปเปลี่ยนใช่ไหมครับ ลบอันนี้ออก แล้วก็ insert symbol แล้วก็ใส่เครื่องหมายถูกอย่างนี้แทน นะครับ ได้ครับทำแบบวิธีนี้ก็ได้ครับ แต่มันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราง่ายขึ้น นะครับ ผมขอลบพวกนี้ออกไปก่อนนะครับ วิธีนั้นก็คือผมจะเพิ่ม แท็บ Ribbon ข้างบนนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก 1 แท็บ ปกติก็มี Home Insert อะไรทั่วไปนะครับ ผมจะเพิ่มมาอีก 1 แท็บโดยการผมคลิกขวาตรงไหนก็ได้ครับ บนแท็บ Ribbon ข้างบน นะครับ ผมคลิกขวาปั๊บ ผม Customize the Ribbon ครับ พอเลือกเสร็จปั๊บนะครับ เรามาดูที่ ช่องทางด้านขวาตรงนี้ครับ ใน Main Tab มันจะมีอันหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Developer ครับ เราติ๊กอันนี้ไว้ครับ จากนั้นกดโอเคครับ นี่ครับ ด้านบนก็จะเพิ่ม แท็บ Ribbon ขึ้นมาอีกหนึ่งอันที่ชื่อ Developer จากนั้นครับทำยังไงครับ ผมเลือกที่แท็บ Developer ผมจะเพิ่ม เครื่องหมาย Checkbox ใช่ไหมครับ Checkbox นี่ครับ นี่ครับ Checkbox ครับเรามาสามารถเลือก Checkbox ได้ นะครับ มันก็จะเพิ่มให้ จากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความต่อข้างหลังได้ เช่นเดียวกันครับ อันอื่นต่อครับ ผมขอเพิ่มให้ทุกอันเลยนะครับ นี่ครับ ช่องไฟไม่สวยนี่นะครับ นี่ ผมเพิ่ม checkbox เรียบร้อยครับ ทีนี้ครับ สมมุติว่าฟอร์มนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ส่งไปให้ผู้กรอกสามารถกรอกได้ ประโยชน์ของมันคืออะไรครับ เราไม่จำเป็นต้องลบครับ กดคลิกได้เลยครับ คลิกได้เลย อยากได้อะไรคลิกได้เลย นอกจากที่เราเป็นกากบาท เราอาจจะไม่ชอบกากบาท เราสามารถไปเปลี่ยน property มันได้ครับ เปลี่ยน property ยังไงครับ ด้านบนของ ribbon ของ developer เหมือนเดิมนะครับ จะมีคำว่า property อยู่ เราเลือกไป property ครับ จากนั้นครับ ตรงด้านล่างครับ check symbol เนี่ยครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ละกันนะครับ ถ้าเช็คให้เปลี่ยนเป็นอันนี้ แต่ถ้าเกิดไม่เช็คให้เปลี่ยนให้เป็นอะไร เป็นอันนี้ สมมุตินะครับ ผมก็กดโอเคไป อันนี้เช่นเดียวกันครับ ผมก็ไปเลือก property ครับ ผมก็เปลี่ยนครับ เป็นอันนี้ กับอันนี้ โอเคครับ เปลี่ยนทุกอัน แค่นี้ครับ ฟอร์มเราก็จะสามารถเป็นติ๊กได้ถูก ติ๊กได้อัตโนมัติ เห็นไหมครับ วิธีง่ายๆครับ โอเคครับ น่าจะมีแค่นี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ